สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เรามาพบกันเป็น2ตัวบนนะคะ2ตัวบนตรง สูตร B1 นะคะเพื่อนๆนะ เรามาดูกันว่าชอบใจหรือเปล่านะคะมาเรามาคำนวณกัน มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะ มาคำนวณเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเอา เลขหน้า เลขท้ายนะคะเลขท้ายข้อ1นะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะเลขท้ายข้อ1นะคะเลขท้ายข้อ1อันนี้จะเป็นรางวัลที่1นะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขท้ายข้อ1รางวัลที่1เช่นกันนะคะมาเรามาคำนวณกันเลย เลข9นี้บวกกัน2ครั้งนะคะก็เป็น18นะคะบวก1ก็เป็น19ค่ะ ลงท้ายเลข9เนาะ6หลัก10นี้บวกกัน3ครั้งนะคะ ก็เป็นเลข8นะ8บวก9นะคะก็เป็น17ค่ะ ลงท้ายเลข7นะคะ เอา7มาวางแล้วก็9แล้วก็1แบบนี้ค่ะ มาดูหลักหน่วยกันค่ะ ตัวแรกนะตัวนี้จะเป็น1นะคะ1บวก1บวก3ก็เป็น4ค่ะอาจจะมีแบบเทียบชนกันนะเพื่อนๆเรากันไว้ก่อน จะเป็น4เป็น5เป็น6แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ตัวล่างๆนี้ตัวเทียบชนนี้นะคะ ก็จะเป็น9บวกกัน3ครั้งนะคะ ก็เป็น27นะคะ28นะคะบวก1ก็จะเป็น28เอา8มาวางนะคะ เสร็จแล้วก็เป็น9เป็น0เป็น5แบบนี้นะคะพื้นที่มันก็แคบเกินไปนะเพื่อนๆเรามาดูตัวที่ชนกันค่ะ ตัวที่ชนนะเราก็เอาตัวนี้ เห็นไหมคะ ชนกันแค่คู่เดียวนะงวดนี้นะคะแล้วก็เอามาจับคู่ค่ะ จะเป็นจับได้3ตัวเนาะ3ตัวระวางแบบแนวกลางๆนี้นะคะหรือว่าเอาลงมาแบบนี้เลย75นะคะ95แล้วก็15นะคะ เป็นแบบนี้นะตัวที่เข้า ตัวนี้เลยนะคะ มาดูงวดต่อไปค่ะ8บวกกัน2ครั้งก็เป็น16ค่ะ16มาบวก7ก็เป็น23นะคะลงท้ายเลข3ก็แล้วกันนะคะ ลงท้ายเลข3เอา9บวกกัน3ครั้งนะคะก็เป็นลงท้ายเลข7ค่ะ7บวก3ก็เป็น0นะคะ เอา0มาวางค่ะ0 2แบบนี้นะคะ บวก2แต้ม2แต้มนะก็เป็น4ค่ะ เสร็จแล้วมาดูหลักหน่วยกัน7บวก7บวก5นะคะก็เป็น12ค่ะ เอา2มาวางนะคะ2 3 4ค่ะ เสร็จแล้วตัวที่เทียบชนกันตัวที่2ค่ะ8บวกกัน3ครั้งค่ะ ก็เป็น24นะคะลงท้ายเลข4ค่ะ4บวก7ค่ะ ก็เป็นลงท้ายเลข1นะคะ เอา1มาวางค่ะ เดี๋ยว1แล้วก็2 3 8แบบนี้นะคะชนกัน2ตัวนะงวดนี้นะหลักหน่วยชนกัน2ตัวนะคะ ถ้าเราจะวงมันก็จะ ลายไปหมดเลยนะ เราวงแค่แบบนี้นะเราแบบเอาสีแต้มก็พอนะคะเอาสีแต้ม บางท่านก็บอกว่ามองไม่เห็นมันนะ มองเห็นสิคะ ยิ่งเห็นชัดกว่านะคะ นี่ มาเรามาจับคู่ งวดนี้จะมี6คู่นะคะถ้า6คู่เลยพี่ช้างจะวางลงแนวนี้นะคะ เอา0มาวะเอา0มาบวกก่อน0อะไร0 2แล้วก็ 0 0 3ใช่ไหมคะเนี่ยจับถูกไหมเนี่ย จับแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วก็เข้าที่ตัวนี้นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยสีคนละสีละ มาแบบนี้ค่ะ มาดูงวดต่อไป งวดต่อไป บวกตัวนี้ก่อนนะคะ8บวกกัน2ครั้งก็เป็น16นะคะ บวก2ก็เป็น18ค่ะลงท้ายเลข8นะบวก0บวก0ก็ยังเป็น8นะคะ เอา8มาวางนะคะ8นะคะ บวก2แต้มนะคะก็เป็น0ก็เป็น2แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็มาดูหลัก10กันค่ะ2บวก3ค่ะก็เป็น5ค่ะเอา5มาวางค่ะ5 6 7แบบนี้นะคะเสร็จแล้วตัวที่2ค่ะ8บวกกัน3ครั้งนะคะก็เป็น24นะบวก2ก็เป็น26นะคะ ใช่แล้ว26นะเอา6มาวางค่ะ6 7 8 3นะคะ ตัวที่ชนกันงวดนี้ชนกัน2ตัวเช่นกันนะ ชนกัน2ตัว นี่ เดี๋ยวเราก็มาจับคู่เลยนะ จับยากนะพื้นที่มันก็แคบเลย8 6นะคะ แล้วก็เป็น8 7ค่ะ8 7แล้วก็จะเป็น06ค่ะ06ก็จะเป็น0ไม่ใช่แล้ว07ใช่แล้วค่ะ07ก็จะเป็น26ก็เป็น27แบบนี้นะคะ นะเข้าที่ตัวนี้ เข้าที่แบบนี้เลยนะเรามาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ ดูงวดที่เพิ่งออกไป คำนวณกันนะคะ9บวกกัน2ครั้งนะคะก็เป็น18นะคะลงท้ายเลข8 8บวก4นะคะ ก็เป็น ลงท้ายเลข2นะคะเป็น12ค่ะ เอา2นะ2มาบวก6ก็แล้วกันนะคะก็เป็น8นะคะเพื่อนๆนะอันนี้บวกกัน3ครั้งก็เป็น6นะ ก็เป็น8เป็น8เป็น0เป็น2แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาตัวที่2ค่ะ เบอร์ไหมคลิปเบอร์นี้ ก็เป็น0นะคะ เอา0มาวางค่ะ0 1 2ค่ะ อันนี้จะเป็นหลักหน่วยนะคะ เสร็จแล้วก็มาดูตัวที่2กัน9บวกกัน3ครั้งก็ลงท้ายเลข7นะบวก1ก็เป็นไม่ใช่บวก4ก็เป็น1 1 2 3 8แบบนี้นะคะ งวดนี้ชนกัน2ตัวเช่นกันนะคะเพื่อนๆจับคู่ได้6ชุดนะ นี่แหละเห็นชัดเนาะ เห็นชัดไหมคะ นี่ เห็นชัดมากเลย นะเดี๋ยวถ้าจะแคปเดี๋ยวจะให้เอามาใกล้ๆให้แคปนะ เดี๋ยวเอาคำนวณก่อนนะคะ มาเรามาจับคู่เลยนะคะ81นะคะ82แล้วก็เป็น 01 02 21 22นะคะ เราจับคู่เสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้นะ ก็เข้าที่ตัวนี้นะคะ นี่จะเป็นสูตรใหม่นะเพื่อนๆหากว่าใครชอบก็ลองดูนะคะแต่เราก็ดูว่าจะไปชนกับสูตรเก่าหรือเปล่านะคะ สูตรใหม่ก็มีสิทธิ์เข้าเช่นกันนะคะไม่ใช่ว่าใหม่แล้วไม่เข้านะบางทีเราก็ สูตรไหนที่มันหลุดไปเราก็ต้องหาใหม่อยู่ดีแล้วเขาก็เข้าก็มีนะคะ มาเรามาดูงวดนี้นะคะ มาคำนวณกันเลยนะคะ เลข5บวกกัน2ครั้งก็เป็น0นะคะบวก9ก็เป็น9ค่ะ อันนี้ เมื่อกี้อธิบายตั้งแต่6คลิปนะคะเอาตัวไหนมาบวกนะคะเพื่อนๆบางท่านก็ไม่ได้ฟังตั้งแต่6คลิปนะคะอธิบายตั้งแต่6คลิปแล้วนะคะว่าเอาตัวใดมาบวกนะ อันนี้จะเป็นเลข9ค่ะเอา9เร็วๆดูดีๆลายตา9มาบวก8บวกกัน4 3ครั้งนะคะก็เป็น24ค่ะเอา9บวก4ก็เป็นลงท้ายเลข3ใช่ไหมคะ ช่วยกันนับนะเพื่อนๆช่วยกันบวกนะคะ น่าจะใช่แล้วเพื่อนๆ เอา3 5 7แบบนี้นะคะ มาดูตัวที่หลักหน่วยกัน9บวก1ค่ะก็เป็น0ค่ะ0 1 2นะคะ ไม่ชนกันอีกละ มาดูตัวที่2ค่ะ ตัวที่2ก็จะเป็น5 5 5ก็ยังเป็นเลข5อยู่นะคะ5บวก9นะคะก็เป็น14ค่ะ เอา4มาวางค่ะ4 5 6 1นะคะ ชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ช้างจะให้แคปนะคะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ รู้สึกว่าจะลายตาอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่าจะลายตาเลย มันเพิ่มตาจริงๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจับคู่เสร็จแล้วจะเอามาใกล้ๆให้ครับนะ โอ้งวดนี้มีแค่3ตัวนะ จะจับมาแบบไหนดีครับ จับไปทางนี้หรือจับมาทางนี้ดีเนาะ จับลงมาก็จับลงมาเลย จับไปทางนี้ดีกว่า 3 1นะคะ แล้วก็5 1ค่ะโอ้ยใกล้กันเกินไปเนี่ย ก็จะเป็น 7 1เพื่อนคิดว่ามีไหมเนี่ย งวดนี้มีแค่นี้นะ หากว่าชอบก็น่าเสี่ยงอยู่นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรอื่นๆกันนะคะ สูตร2ตัวบน หมางสูตรถ้าเขาไม่ชนกันแบบนี้ มันก็ต้องมีสูตรในสูตรหนึ่งต้องหลุดนะคะ ต้อง ไม่มานะคะเพื่อนๆ ก็ มันก็ต้องมีสักสูตรที่มันเข้าหรอกค่ะนะคะ พี่ช้างคิดว่า วันที่สรุปนี้ พี่ช้างคิดว่า มีแน่นอนนะคะ วันที่สรุปพี่ช้างคิดว่ามีแน่นอนนะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่ช้างแบบเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ เฉพาะสูตรนี้เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูสูตรอื่นๆกันนะคะท่านใดที่อยากจะแคปก็แคปเลยนะ มองเห็นไหมคะ ชัดอยู่นะ พอดีไฟมันส่องมาด้านหน้ามันก็เลยแบบ รู้สึกว่าเฟิร์มตานะคะเพื่อนๆเห็นแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรB1 นะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาติดตามกัน จะเป็นสูตร2ตัวล่างเช่นกัน เอ้ยไม่ใช่2ตัวบนเช่นกันนะคะ จะเป็นสูตรB2 นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาพบกันนะ เอ้ยไม่ใช่เนี่ย อันนี้จะเป็น มันก็ใช่อยู่ นี่ก็เป็น2ตัวบนตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนนะคะ เฉพาะสูตรนี้ก็พี่ช้างก็มักไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าวันสรุปก็ต้องมีแน่นอนว่าหลายๆสูตรที่มันตัวเน้นๆนะ ขอให้ทุกท่านจ้องตามถึงวันที่สรุปด้วยนะคะ ถึงจะเฮงจะปังนะคะ ท่านผู้ชมขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ